ไม่แซวไม่แซวเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ครบรอบ 30 ปี CSC แน่นอนว่ามันคืองานคล้ายๆกับงานวันเกิดก็ต้อง Happy Birthday ใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา อ่ะ To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ครบรอบ 30 ปี CSC นะครับผมก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาฮะไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือว่าอะไรก็ตามครับ ขอให้มีปีที่ 40 ปีที่ 50 ปีที่ 60 ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผม ก็แสดงความยินดีด้วยครับที่ครบรอบ 30 ปีแล้วฮะ แล้วตะกี้ก็งานนี้ใช่ไหมก็มีอุปกรณ์ไอทีมี gadget มาขายเยอะแยะมากมายตะกี้เพื่อนผมถามหาคอมพิวเตอร์ นะครับ บอกให้แนะนำไปทางทวิตเตอร์ด้วยว่าอยากได้คอมพิวเตอร์หาสเปคให้ที ความจริงถามผมได้นะเรื่องคอมพิวเตอร์ จริงๆครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับครับครับ
ถามอะไรวะ
มีเสียงมาจากหลังเวทีด้วยไหม เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเคโอเค
ร้องเพลงก่อนผมร้องไป2เพลงแล้วผมมีอีก1เพลง มาปิดท้ายตอนแรกอ่ะ ถ้ามันไม่มานะผมก็จะเอาเพลงมาร้อง แต่พอดีมาแล้วผมเลยต้องเปลี่ยนเพลงฮะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมเตรียมเพลงมาแล้วผมจำเนื้อมาแล้ว ผมไปฟังกันครับเพลงนี้